ท่านผู้ชมครับ นี่คือทางเข้าป่าประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นว่าจากถนนใหญ่นะฮะ เข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นทางลาดยางครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าลาดยางยังไม่หมดนะครับท่านผู้ชม โอ้ นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปใน น่าจะเป็นหมู่บ้านหรือว่าป่านะครับ นี่เลย ก็จะมีเสาไฟฟ้า แล้วก็จะมีเหมือนทางที่กำลังรอซ่อมแซมอยู่นะครับ จะเป็นทางหินนะครับ เป็นทางหินที่เหมือนเป็น จะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ วันนี้บ่าวโบ้ก็เอาภาพบรรยากาศของการเดินทางเข้าไปใน น่าจะเป็นในป่าหรือว่าหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็มีความแปลกใจว่า โอ้โห นะฮะ ประเทศไทยนี่พัฒนาจริงๆ นะฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะฮะ ที่บ่าวลาวเก็บภาพมาให้ชมนะครับ เข้าไปฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปถนนใหญ่ก่อนนะครับ จากด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวบ่าวลาวจะเข้าไปดูข้างในว่าเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นทางเข้าป่าครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าก็จากที่เราเห็นจากถนนใหญ่มาก็เป็นทางลาดยาง เห็นแล้วตกใจนะ โอ้โห ทางลาดยางดีขนาดนี้เลยหรือพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะฮะ ทุกท่านครับ บ่าวโบ้มาจากมุกดาหารนะครับ ถนนหมายเลข 2169 ถนนวารีราชเดชนะฮะ จะเข้าไปด้านในครับว่าจากถนนเส้นเมนแล้วก็เข้าไปทางหมู่บ้าน แล้วก็เป็นถนนแบบเหมือนถนนแบบมีเสาไฟฟ้านะครับ น่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อัปเดตหรือว่าการเดินทางของตัวเองนะฮะ นี่แหละครับคือกำไรนะครับ เราได้เห็นแล้วนึกถึงบ้านนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ถ้าเรากลับบ้านนะฮะ กลับบ้านที่ฝั่งลาวบ้านเราเนี่ยฮะ ถนนนะก็ถ้าเกิดดีขนาดนี้ก็ถือว่าดีนะฮะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าวันนี้เราเห็นแล้วมันก็ทดแทนความคิดถึงบ้านเราได้นะฮะ เราจะไปพิสูจน์กันนะครับว่าทางเข้าไปด้านในนี้เป็นทางเข้าไปที่ไหนนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยถนนประเทศไทยจะเป็นถนนลาดยางอย่างดีนะฮะ ไม่ลาดยางก็คอนกรีต ไม่คอนกรีตก็ลาดยางนะฮะ อ๋อ มาฝั่งนี้ท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นนะครับ เป็นเหมือนถนนคอนกรีตนะฮะ ฝั่งขวามือนะครับ นี่ครับ เป็นถนนคอนกรีตเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ เข้าไปในบ้านส่วนบุคคลนะครับ เราก็จะตรงไปอีกเรื่อยๆนะครับ ว่าถนนเส้นนี้จะไปตรงไหน ยากนะครับที่จะมีถนนแบบนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ วันนี้บ่าวโบ้เองได้เห็นแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเก็บเอาภาพนะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ อาจจะเป็นทางไปนานะฮะ ทางเข้าไปนา หรือว่าเป็นทางส่วนบุคคลนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่เลยครับ จะมีโค้งซ้ายแล้วก็ตรงไปอีกครับ ไปดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าเป็นทางเข้าหมู่บ้านจริงไหม น่าจะเป็นทางเข้าสวนนะครับ แต่มีเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าไปถึงทุ่งนาเลยนะครับ โอ้โห ไฟฟ้านี่แหละคือประเทศที่ น้ำไหลไฟสว่างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าทางเข้าป่า เราไปพิสูจน์กันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วก็จะไม่ได้เห็นถนนแบบนี้นะ วันนี้บ่าวโบ้เองก็มาถ่ายความคลาสสิกนะฮะของถนนนะฮะ ท่านผู้ชมอาจได้ดูแล้วอาจจะคิดถึงย้อนอดีตไปเมื่อ 40 ปี 50 ปีที่แล้วนะครับ ของประเทศไทยนะครับ จะมีถนนแบบนี้นะครับ อาจจะทดแทนความคิดถึงนะครับ พี่น้องฝั่งลาวเฮานำแน่ โอ้ พี่น้องเอ๋ยนะ ยิ่งเข้าไปยิ่งลึกนะ น่าจะเป็นทางเข้าไปในป่าครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางโค้งๆ ไปนะครับ เราก็จะเห็นมีแต่ทุ่งนานะครับ มีทุ่งนา มีเถียงนานะครับ ไม่ใช่ทางเข้าหมู่บ้านครับ ถ้าทางเข้าหมู่บ้านประเทศไทยจะไม่ใช่ทางดินแบบนี้นะครับ จะเป็นทางคอนกรีตนะครับ บ่าวโบ้เองก็คงจะพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเข้าไปยิ่งลึกยิ่งเป็นป่านะครับ ขออนุญาตกลับรถนะครับ ก็พิสูจน์ได้นะครับว่าเป็นทางเข้าไปในป่าจริงๆ นะฮะ ทางเข้าไปทุ่งนาจริงๆ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทางเข้าหมู่บ้านก็จะมีเสาไฟฟ้าต้นใหญ่นะครับ แต่จากที่เราเห็นคือเสาไฟฟ้านี้คือเป็นเสาไฟฟ้าที่ดึงเข้ามาในสวนนะครับ ในสวน ในทุ่งนานะครับ โอ้ ก็เราจะออกไปถนนใหญ่นะ เราจะออกไปถนนหมายเลข 2169 นะครับ ที่มาจากมุกดาหารนะฮะ ไปยโสธรนะครับ ถนนวารีราชเดชนะครับ อ๋อ เห็นถนนแบบนี้แหละคิดฮอดบ้านนะฮะ ปกติแล้วบ่าวโบ้เห็นเสาไฟฟ้าเนาะ เข้าใจผิดว่าเป็นเสาไฟฟ้าเข้าไปในหมู่บ้าน ที่จริงแล้วบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเสาไฟฟ้าเข้าไปในทุ่งนา เข้าไปในป่าของชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นถนนที่ถือได้ว่าถ้าเป็นบ้านบ่าวโบ้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ทางเข้านาแบบนี้นะครับ ไม่เป็นทางเกวียนนะครับ เป็นทางเรียบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความคลาสสิกนะครับ ที่เราได้เห็นแล้ว เราก็เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้นะครับ ครั้งหนึ่งเคยได้มา แต่จากที่เราเห็นก็จะเป็นถนนลาดยาง ที่แรกเห็นเราตกใจนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ตกใจว่าทำไมเป็นถนนลาดยางแล้วเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เมื่อกี้เรามาทางไหนเนาะ หลงทางแล้วตอนนี้ อ๋อ ไม่หลงครับ ไม่หลงครับ เรามาถูกทางแล้ว อันนี้คือทางออกไปถนนหมายเลข 2169 นะครับ เป็นทางเข้าไปในสวนท่านผู้ชมครับ ไปพิสูจน์แล้ว จากที่เราเห็นเสาไฟใหญ่คือเสาไฟน่าจะเข้าไปในฟาร์มนะครับ อาจจะเป็นฟาร์มหมู หรือว่าฟาร์มอะไรนี่แหละครับ ทีแรกบ่าวโบ้ตกใจนะครับ เห็นเข้าไป โอ้โห ทางเข้าป่าประเทศไทยเขาทำดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็เห็นในช่วงหนึ่งก็มีการ นี่ครับ ทำมาประมาณสักเกือบ 50 เมตรนะครับ นี่ครับ เป็นทางลาดยาง ลาดยางอย่างดีเลยนะครับ อาจจะทำไปเรื่อยๆ นะครับ ทำไปทีละนิดนะครับ ก็เป็นถนนหมายเลข 2169 นะครับ ขวามือก็จะไปหนองพอกนะฮะ ร้อยเอ็ดนะฮะ แล้วก็มุกดาหาร ซ้ายมือก็จะไปยโสธรนะครับ เลิงนกทา เป็นการบันทึกการเดินทางของบ่าวโบ้นะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนหลักแล้วครับ ถนนหมายเลข 4 หลักนะฮะ เป็นทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยนะครับ ก็เดินทางต่อไปนะ จนจะไปค่ำมืดตรงไหน วันนี้เป้าหมายปลายทางไปสมุทรปราการนะฮะ เมื่อวานนี้เดินทางจากสมุทรปราการไปที่มุกดาหารนะครับ ไปอำเภอเมือง ถนนหมายเลข 12 นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะไปทางยโสธรเนี่ย เดินทางเราสามารถเดินทางไปได้หลายเส้นทางนะ ไปทางอุบลก็ได้นะฮะ ไปทางกาฬสินธุ์ก็ได้นะฮะ กาฬสินธุ์ไปที่สารคามนะครับ ขอนแก่น บรบือนะฮะ แล้วก็ไปโคราช ไปถนนมิตรภาพหมายเลข 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่เราจะไปทางยโสธรนะครับ ไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 212 แล้วก็ 207 นะครับ แล้วก็ออกไปเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพอยู่ที่แยกประทายนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นการขยายนะนี่ ประเทศไทยจะพัฒนาอีกนะครับ จะขยายถนนนะฮะ โอ้โห ให้กว้างกว่าเดิมนะ เพราะว่าพื้นที่ของถนนก็จะไปถึงเสาไฟฟ้าเลยนะครับ เป็นถนนหลวงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลข 4 หลักครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ประเทศไทยสุดยอดนะฮะ ไม่รู้เอาเงินมาจากไหนมากมายนะครับ คือจะบอกว่ารวยนะครับ เพราะว่ามีเงินมาสร้างถนน ถนนก็ไม่ใช่ว่าเส้นเดียวนะฮะ ทั่วประเทศไทยเยอะมากถนนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางไปทุ่งนา ทางเข้าหมู่บ้านเนี่ย ถนนหมายเลขหลักๆ 1 2 3 4 นะ ก็ถนนหมายเลขรองสองหลักนะฮะ แล้วก็นี่แหละครับที่เราเห็นนะฮะ อันนี้คือถนนสี่หลักนะฮะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เห็นแล้วอยากได้ อยากได้นะ อิจฉาประเทศไทย ถ่ายคลิปวิดีโอไปอวดหมู่เพิ่นก่อนนะเนี่ยฮะ ข้างซ้ายมือเราจะเห็นเหมือนรูปนะฮะ แล้วก็จะเป็นรูปปั้นนะ นกกระทา ก็แสดงว่าในเขตพื้นที่ของยโสธร ก็จะมีอำเภอเลิงนกทา ตรงไปก็จะไปกุดชุมนะครับ โอ้โห ยโสธร กุดชุมนะฮะ ป่าติ้วอะไรตรงนี้ก็มียโสธรนะครับ ก็เป็นการเดินทางของบ่าวโบ้นะครับ บันทึกไว้นะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบในการเดินทางในการนำเสนอของบ่าวโบ้ อย่าลืมนะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวโบ้นะฮะ สนับสนุนบ่าวโบ้ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ่าวโบ้ขอลาไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผม